แล้วนะครับทุกท่านวันนี้เราก็มาอยู่กับ พี พี เค กับ วันพันแมนกันเหมือนเดิมนะ โอเค วันนี้ก็เพื่อนๆเห็นกรอบไหม นี่มันกรอบ top แปดเลยนะ โอเค ก่อนจะไปดูว่าผมได้กรอบ top แปดมายังไงเนี่ยมาเพิ่มพลังกันนิดหน่อยนะ ก็มาดูว่า ไอเนี่ยมันสามารถมอบพลังให้กับพวกเราได้มากกันแค่ไหน มาดูกัน อันนี้คือบวกด้วย ฮีโร่นะสิบห้าก็คือบวกทุกตัวเลย มันเหลืออันเดียวแล้วผมก็จะใช้ของไซตามะไปเลยนะ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ สามหมื่นแปดเลยนะเพื่อนๆ ถือว่าเยอะ ต่อต่อไปที่ผมจะทำเนี่ย ก็น่าจะเป็น อันนี้บวกความเร็วก็เฉย อ่า ต่อไปที่ผมจะทำน่าจะเป็นอันนี้นะ นี่ อันนี้ สิบสี่ขีดสอง เอ้ย สิบสี่ขีดสาม เขาบอกว่าอันนี้ได้เพิ่มเยอะจริง ผมก็กำลังทำอยู่นะครับ โอเค มาดูกันว่าดวงผมเนี่ยจะไม่เท่าไหร่ โอ้ เพิ่มเยอะเลยนะ เพิ่มเป็น เป็นหมื่นอ่ะเพื่อนๆ โอเค มาดูกันเลย ก็นี่นะ ผมอยู่นี่ ก็ตามนี้ แพ้ แพ้คนนี้นะ ซึ่งเขาเก่งมากเลย เขาคืออันดับหนึ่งของเซิร์ฟ ก็นั่นแหละครับ แล้วมาดูผม ผมอันดับที่เท่าไหร่ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟ กับ arena แล้วดูผมอันดับที่เท่าไหร่ สี่สิบห้านะครับ หนึ่งเจอสี่สิบห้าก็คงจะรู้นะว่าอะไรจะชนะอืม แต่มันมีคู่ที่น่าสนใจก็คือ มีนี่นะ พลัง สามล้านสองเนี่ย แพ้ผม เห็นไหม ตอนแข่งรอบสามสิบสองทีมเนี่ย ก่อนจะไปดูคู่นั้นก็ดูคู่ที่สู้กับสองหมื่นแปดก่อนนะครับ มา ผมอยู่ฝั่งขวานะ เพราะของฝ่ายนี่ใช้เป็นคอทราชาเทลึกนะ แล้วก็ใช้เป็น หักลูกไฟสองอัน เหมือนกันเลย โดนตัดลูกไฟอย่างนี้ก็ตีปกติกันไปนะครับ อ่า ผมเปิด skill ก่อน อ่า พร้อมเด้งเลือด ก็เดี๋ยวคือ ผมก็จะเริ่มทำตัวจีนัทแล้วนะ เพราะว่า ก็ไม่มีตัวใส่ เทคนิคตัวไหนที่ผมจะทำแล้ว ก็ตอนนี้จะลงมาทำจีนัทละ เพราะตอนนี้จักรพรรดิเราก็ไม่ค่อยได้ทำเลยนะครับ เนี่ยมันถือว่าจีนัทก็ยื้อได้ดีเลยนะ เห็นไหมเพื่อนๆ กันได้สองสองทีเลย แต่ว่าแต่ขนาดตัวมันไม่ได้เก่งเลยนะ ที่ผมทำอ่ะ คือตัวมันบางมาก ก็ยังกันได้สักสองทีก็ดีนะ ถ้าเราทำให้มันเต็มได้ก็คงจะโหด เรียบร้อยครับ ตัวสอง skill ติด ก็โดนสี่ตัวปราบอีกที ยังไม่ตายนะครับ จังหวะนี้ต้องตายแล้วแหละ คือฝั่งศัตรูเขาใช้ตัวที่แบบว่า บางอยู่ข้างหน้าสักสองตัวนะครับ มันก็เลยทำให้แบบว่า ข้างหน้ามันตายไวไกล เรียบร้อย เดี๋ยวบ็อกซิ่งก็ไม่อะไรมากครับ บ็อกซิ่งมันไม่ได้เก่งในตัวเองนะ เพราะว่า มันเก่งแค่มัน buff สถานะให้ได้เฉยโอเค ต่อไปก็ คนที่ สามล้านสองนะ ผมแค่สามล้านเอง ไปดูกัน โอ้ ทีมเหมือนกันเลยครับ แต่เขามีเกลิกันสุก แล้วเขาก็ไม่ได้ใช้ตัวราชาใต้ดินกับบ็อกซินแมนด้วย แต่เขาเปิดก่อนหมดเลยนะ เปิดก่อนทั้งหมดเลย เปิดมาเราค่อนข้างเสียเปรียบนิดหน่อยนะ สิโตผมฟันไป เฮ้อ ติด ติดกระดูกหักสามตัวเลย อ่า ราชาทีเขาค่อนข้างที่จะบางนะ โดนสองสามทีตายเลย แต่ดวงเขาแข็งอยู่ แข็งมากเลยครับ โอ้โดนสะท้อน โอเค ตาย โอ้แต่เขามีแผงง่ายนะ แต่เป็นข้อดีอีกอย่างนะ เขาจะใช้เป็นคอ ด็อกเตอร์จีนัทไง แล้วคือเขาได้เปิดก่อนใช่ไหม แล้วผมมีด้วงอยู่แถวหน้า พอด้วงโดนโจมตีด้วงก็จะสะท้อนทำให้แผงหน้าเขาที่เป็นตัว ที่โคลนนิ่งเนี่ยตายหมด โดยไม่ต้องใช้ skill ก็ถือว่าเป็นการแก้ทางนะครับ อ่ามาดูกันว่าผมแพ้ได้ยังไง นี่ ก็จะมีกรอบสวยๆใช้แล้วเรา ไปไปดูกัน อ่าเปิดมาโกลิบาเขาก็จัดผมก่อนเลย อ่าแล้วเขาก็เปิดก่อนแทบทุกตัวเลยนะครับ ไม่แทบหรอกทุกตัวเลยนี่หว่า เออแต่เขาใช้เป็นคอสะท้อนนะเขาก็จะไม่ได้ลูกไฟ เป็นคอ ของราชาธิลิก เวลหนึ่งครับ โอเค ผมเปิดทีหลังแต่ผมจะเปิด skill ก่อน พี่สิงโตฟันไป อ่าจีนัทเด้งเลือด ราชาธิลิกฟันไป โอเค จีน่าเขาลงไปนอนแล้วนะครับ อืม เอ๊ะดูค่อนข้างเหมือนผมจะได้เปรียบนะ มา turn สองนะเขาก็ โกลิบัสน่าจะพิษไม่แรงนะอืม แต่โอ้โห ราชดินติดยันข้างหลังนะเขาใช้ชุดเดทแน่นอน โดนต่อยมา โอ้โหว้าวแรงจัดจัด ด้วง ที่หนึ่งเนี่ยของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันโหดจริงๆโอ้โหเรียบร้อยชาตดินครับฟันสิงโตผมตายแล้ว แล้วก็ราชดินกระโดดสะท้อน ด้วงจากด้วงตายนะ ตัวผมต่อยไป โอเคเอาไม่ลง สะท้อนไปอีกอ่ะ โอ้โหลงไปฉากจอดำเลยครับ โอเคก็จบแบบว่า แล้ว ที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เนี่ย แพ้ที่เจ็ดได้ยังไงเรามาดูกันนะ โอ้ เดี๋ยวที่เจ็ดเปิดก่อนนะครับ โอ้ติดพิษสามตัวหน้าเลย เฮ้ยแต่ติดพิษสามตัวหน้าเหมือนกันนะครับ อ่าที่เจ็ดก็ฟันไป ติดเผาไหม้หมดเลยโอ้โห พิษแหละเผาไหม้แรงมากครับเผาไหม้ยิ่งตัวตายก็จะติดเผาไหม้ข้างๆ ดวงต่อยมา มาดูกันว่าดวงจะแบกได้หรือเปล่า เดี๋ยวดวงตัวเดียวแล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับดวงโดนจาชาตลิหมัดเดียวลงไปนอนเลย ไม่รอดครับ ที่เจ็ดเขาทีมดีกว่าเยอะเลยครับเพราะว่า speed เขาก็เยอะกว่า สู้ไม่ได้เลย โอเคก็ที่เจ็ดก็เป็น ที่หนึ่งของ ปีศาจนะแล้วก็มีสามนิ้วด้วย โอเคก็ประมาณนี้นะ ก็ผมขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับก็ ใคร ชอบคลิปประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็ใครมีคำถามอะไรก็ สอบถามคอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเค งั้นวันนี้ก็ไปละ